ไม่รู้ไม่ได้แล้ว กฎหมายจราจรปรับใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครทำผิดจราจร โดนปรับขั้นสุด ข้อ หนึ่ง ฝ่าไฟแดง ขับเร็วไม่หยุดให้คนข้าม ปรับไม่เกิน สี่พัน บาท จากเดิม หนึ่งพัน บาท ข้อ สอง ย้อนศรไม่คาดเข็มขัด ไม่สวมหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ ปรับไม่เกิน สองพัน บาท จากเดิม ห้าร้อย บาท โดยเริ่มบังคับตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนขี่และคนซ้อนโดนปรับคนละใบ ข้อ สาม เหยียบน้ำกระเด็นใส่คนอื่น แรงจริง ปรับถึง หนึ่งหมื่น บาท และอาจจำคุก สาม เดือน ข้อ สี่ เมาแล้วขับ ครั้งแรกจำคุก หนึ่ง ปี ปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ครั้งที่สอง ภายใน สอง ปี จำคุก สอง ปี ปรับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท พร้อมพักใบขับขี่ ข้อ ห้า ประมาทชน ชนแล้วหนี บาดเจ็บคนอื่น จำคุก หนึ่ง ปี หรือปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ชนแล้วหนี จำคุก สาม เดือน หรือปรับ สองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วตัดแต้มใบขับขี่ เริ่มมีระบบตัดแต้ม สิบสอง คะแนน เมื่อคะแนนหมดถูกพักใช้ใบขับขี่ เก้าสิบ วัน ขับตามกฎ ขับปลอดภัยถูกกฎจราจร แถมไม่เสี่ยงโดนปรับหนัก ถ้าอยากขับรถใหม่แต่เบาใจเรื่องกฎหมาย ลองมาใช้บริการ Eazy Car สิคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์ กดติดตาม Subscribe ได้ทุกช่องทางของ Eazy Car รออะไรล่ะคะ Subscribe เลย